ที่วัดผมยังไม่เคยมาครับ พอดีเจอหลวงพ่อที่เริ่มอาจารย์ที่สกลนคร
มาอยู่
ผมมาได้สองเดือนกว่าครับ ก็ตอนมิถุนากรกฎาสิง พฤษภามิถุนา สองเดือนสองเดือนนี้
ตัดดูเลย
ครับ แต่ช่วงนี้ก็จะมีงานประชุมงานอะไรเยอะหน่อย ช่วงนี้ผมจะเข้ากรุงเทพบ่อยเดี๋ยวปลายอาทิตย์นี้เข้ากรุงเทพก็ไปชี้แจงเมื่อวาน
เนาะโอกาสที่ว่าไปเยอะหน่อย
ครับ
โอกาสมาก็เยอะ ต้องเลือกตั้งเสร็จรู้เลยนะ
เออ
เลือกตั้งแล้ว
เออตอนเมื่อวานครับ
เรียบร้อยดีมั้ง
เอ่อตอนเลือกตั้งไม่มีปัญหาแต่ว่าพอเลือกตั้ง อย่างพม่านี่ข้ามไปในเขตพื้นที่เขาเลย แล้วไปจับจับเสร็จแล้วพวกราชการพวกอะไรคน
อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิ สวากขาโตภควตาธัมโมสัน โอ เอ ปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพ นะยิโกปัจจัตตังเว
มันกับ
ตัพโพวินโย
ตั้งแต่กี่อะไรถูกวัด
หิติสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิ โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาณปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก
นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมามิ สุ
โ
เราทุ่งไม้ ที่เป็นของของโก ค่อนข้างจะ นะ ครับมาห้อง ดีใจนะเนี่ยโอ้โหหายใจกัน ว่าใจ
รู้
เราก็เลยสร้างเรือนสองสองแห่งที่ทุ่งไม้ครับ
อืม อ๋อ
เป็นการกุศลเรานะ
ครับครับครับ
ทำมาหากินไม่อยากจะไปหา
ครับ
เราภาพรุ่นใหม่เข้าไปไฟแรง
อ๋อครับ
ขายจะได้เข้ากับระบบ
ครับครับ
ทุกวัน
เพราะที่นี่ผมดูแล้วทางคณะสงฆ์ช่วยเยอะ
ก่อนนะครับ กล้องนี้นะครับ ภาพครับ
เชิญคณะครูเข้ามา
ภาพนะครับ
ก็ได้ค่ะชุมชนด้วย
หรือหรือหรือใครก็ได้ก็ได้
อ๋อก็เป็นทั้ง
อันนี้ไกด์ที่เป็นมัธยม
โอ้อ๋อเราเราเปิดเราเปิดกว้างไม่ไม่เฉพาะนี้อ๋อ
อ่าห้างฉัตรเกาะคาค่ะกว้างค่ะ
ถ้าอย่างนี้ต้องเชิญท่านผู้ว่าไป ดูเองนะครับว่า
ค่ะ
เออ
ของเราแค่
อ๋อ
ได้มาเมื่อปีห้าหนึ่ง
อ๋อปีห้าหนึ่งอ๋อ
ปีนี้ช่วงปีนี้ก็ว่าจะทำอีกรอบหนึ่งนะคะ
อืม แล้วคณะครูเรากี่คนนะ
ทั้งหมดมีอยู่ร้อยอ่าสามสิบ
อ๋อ
ไม่ได้บันทึกด้วย
อืม